รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เฉพาะผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำ
พิธีกรหน้าสิว ไข่ห้อย ปากปิ้น แต่น่ารักนะฮะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ ยกสยามครับ เย้ สนับสนุนโดย รีจะหอยที่จะทำให้ผมคุณ ยาวสลวยสวยกว่าที่เคยครับ บรอนซุปไอเคสกัดจากขี้ควายแห้ง น้ำยาล้างจาน จันไร ลืมไปเลย ว่าเคยมีคราบ และสุดท้าย ผลิตภัณฑ์ชาเขียวจากญี่ปุ่น ไม่ได้อีก เอาอีก ชักก่อนดื่ม เพื่อจะเพิ่มความสุขของคุณที่ดียิ่งขึ้น และนี่คือผู้แข่งขันของพวกเรานะครับ ประกอบด้วยทีมที่ 1 และทีมที่ 2 ครับ เอ๊ะ เพื่อนของคุณหายไปไหนเนี่ยสองคน
เอ้ยขอได้ครับ ฮัลโหล ฮะ เฮ้ย ทีมเราอีกสองคน ถูกรถเมล์ชนตายแล้วอ่ะ
ฮะ ตายแล้ว
โอ้
ขอแสดงความเสียใจไปกับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเศร้า เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนของคุณมาให้อีกสองคน ผมมีวิธีแก้ปัญหา โดยใช้ Time Machine ของผมครับ ไปกันเลยนะครับ เฮ้ย หยุด ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย อโยธยา
ปกครองโดยพระเจ้าเทียนราชา
อ้าวแล้วพวกท่านรู้จักรายการยกสยามกันหรือเปล่า
ข้าไม่รู้จักรายการโคตรพ่อ
โคตรแม่
เองสิ
ดังนั้นไปกันหมดทั้งนี้เลยอ้าวแล้วมึงจะไปยังไง นี่ไง Time Machine สมัยยุคของข้า
นี่มันเครื่องรางผีนี่วะ
เอาไปกันเลย3 2 1
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
ก็คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะให้ผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ
ไอ้เครื่องผีของท่าน พาพวกเรามาที่ไหนกันเนี่ย
ที่นี่ก็คือ โลกปัจจุบัน
เฮ้ยแล้วทำไม ข้ามาใส่เสื้อสีแบบนี้ล่ะ ทำไมอ่ะ
โลกปัจจุบันที่นี่ ตอนนี้เป็นยุคของ ลูกเสือไทย
เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึง
ว่าแต่ท่านเป็นใครกัน บ้านเรือนท่าน อยู่แห่งไหนพ่อแม่เองชื่ออะไร
บ้านข้า อยู่ สีลมซอย2
แล้ว
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ว่าแต่ท่านพาพวกเรามาที่ทำไมกัน
นั่นน่ะสิจริงๆแล้ว ข้าจะพาพวกท่าน ไปรายการยกสยามแต่ข้า พาท่านมาผิดที่
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจไปเครื่องข้าแบตยังไม่หมด เอาอีกสักครั้ง
มาวะกี่โมงแล้ว
ไม่ว่ะดูดิ
กลับดีกว่า
ที่นี่ที่ไหนกัน นี่คือรายการยกสยามที่ข้าได้บอกพวกท่านไว้
ตอแหล ปากข้ามันม่วงหมดแล้วจะเอาอะไรกับกู
นั่นคือที่นั่งของท่าน
นี่แล้วที่นั่งของข้า
ข้าได้เตรียมไว้ให้ท่านแล้ว
แล้วไอ้สามตัวนี้เป็นใครกัน
เพื่อนร่วมทีมของท่าน
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่รู้
แล้วสี่พวกนี้เป็นใครกัน
พวกนี้ก็คือคู่แข่งของท่าน
ไอ้กบฏ อ๋อข้าไม่
เฮ้ยหยุด รายการนี้ มาประชันความรู้กันไม่ใช่มาพลังกำลังแบบพวกโง่ๆแบบท่าน
อ้าวโดน หลอกด่าแล้วเนี่ย
ไปนั่งที่ของท่านซะ เออ รู้อย่างนี้ก็ดี ในเมื่อพวกท่านทั้งสองทีมได้มาพบกันแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นผมขอชี้แจงกติกา กติกามีอยู่ว่า เราจะให้ท่านทั้งสองทีมตอบคำถามทั้งหมด 6 คำถาม ซึ่งในแต่ละคำถามจะมีวิดีโอให้พวกท่านชมก่อนถามคำถาม หากทีมใดตอบคำถามถูกจะได้1คะแนน หลังจากได้ถามคำถามทั้งหมด 6 ข้อแล้ว ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ ข้อที่ 1 จะให้ชมวิดีโอตัวอย่าง ครั้นพุทธศักราช 1893 กรุงศรีอยุธยาได้สถาปนาขึ้น ซึ่งพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองจากแคว้นเมืองต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แคว้นสุพรรณภูมิ และแคว้นลพบุรี ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ซึ่งเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก นอกจากจะมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรแล้ว ยังเป็นเส้นทางการค้าขายที่สำคัญอีกด้วย จากวิดีโอที่ได้ชมไปคำถามมีอยู่ว่า ใครเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ข้อที่ 1 สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ข้อที่ 2 สมเด็จอัธพล หรือพระเจ้าโจ ให้เวลา 30 วินาที
เจ้าโจ
เฮ้ยเขาว่าไม่ใช่นะเว้ย
เขาว่าอาจจะใช่นะ
เจ้าเคยได้ยินไหมล่ะ ตำนานพระเจ้าโจขาดคอช้าง
ใช่มันต้องไม่ใช่แน่นอน
เออ
เขาว่าต้องเป็น เจ้าอู่ทอง
ยินมาว่ามีตำนานเรื่องพระเจ้าโจ ขาดคอช้าง
โอ้
ใช่ใช่
เออเราก็เคยได้ยินมา
ในหนังสือภาษาไทยไง
เวลา30 วินาที ขอให้ หัวหน้าทีมตอบคำถาม ทีมของคุณตอบว่า
เขาว่ามันต้องเป็นพระเจ้าอู่ทองใช่ไหม
เขาว่าต้องเป็นพระเจ้าโจแน่เลย
คำตอบที่ถูกต้องคือพระเจ้าอู่ทอง ทีมที่หนึ่งได้ไป1 คะแนนครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สอง ผมจะให้ดูวิดีโอก่อนครับ ในสมัยอยุธยาตอนต้น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ได้มีการแบ่งบริหารราชการส่วนกลาง ได้เป็นสี่ฝ่ายดังนี้ กรมเวียงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาราษฎร์ กรมวัง จัดระเบียบเกี่ยวกับราชสำนักและรับผิดชอบการตัดสินคดีความ กรมคลัง ดูแลรายได้ของแผ่นดิน กรมนาทำหน้าที่เกี่ยวกับการทำมาหากินของราษฎร เช่นทำนาทำไร่ จากวิดีโอที่ได้ชมไปนะครับ คำถามข้อที่2หน่วยงานที่ดูแลบริหารราชการแผ่นดินสี่ฝ่ายเรียกว่าอะไร กอไก่จตุสดม ขอไข่กฎหมายตราสามดวง ผมจะให้เวลา 30 วินาที ในการรวมกันคิดครับ
เฮ้ยข้านึกว่าเป็นปิงวังยมนาถสิงนะเนี่ย
เฮ้ยข้าเคยได้ยินนะเว้ย ว่าไอ้ปลายปิงวังยมนาถเนี่ยมีช้างสามตัว หรือว่าจะเป็น กฎหมายตราสามดวง
โอ้ชัดเจน
ภาษาไทยเมื่อวานมันบอกว่าจตุแปลว่าสี่ดังนั้นไอ้หน่วยงานดูแลบริหารราชการแผ่นดินทั้งสี่เนี่ย มันต้องเกี่ยวข้องกับจตุสดมแน่นอน
ใช่เฮ้ย จะสุดโดมแน่นอนตอบเลย
เอออันนั้นเลย
เวลา 30 วินาที ขอให้ หัวหน้าทีมตอบคำถาม ทีมของคุณตอบว่า
ข้าตอบ กฎหมายตาสามดวงใช่ไหมพวกเรา
ข้าขอตอบว่าข้อหนึ่งกอไก่จตุสดม ใช่ไหม
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ จตุสดมครับ
It's your fucking nightmare!
ทีมที่สองได้ไป1คะแนนครับ ตอนนี้คะแนนมีเท่ากันอยู่ครับคือ1คะแนนเท่ากัน ต่อไปจะไปชมวิดีโอตัวอย่างครับ ในสมัยอยุธยาตอนต้นหัวเมืองชั้นนอกเป็นการปกครองนอกเขตราชธานีโดยทางราชธานีเปิดโอกาสให้ปกครองตนเองได้แต่ต้องสวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์อยุธยา ซึ่งหัวเมืองชั้นนอกนั้นเป็นเมืองที่อยู่ไกลออกไปจากราชธานีมีเจ้าเมืองเป็นผู้ปกครอง รวมทั้งมีจตุสดมเช่นเดียวกับราชธานีและไม่ต้องส่งของบรรณาการแก่ราชธานีแต่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่ราชธานีกำหนด คำถามข้อที่3มีอยู่ว่า หัวเมืองชั้นนอกเรียกอีกอย่างว่าอะไร กอไก่เมืองพระยามหานคร ขอไข่เมืองดูไบครับ30 วินาทีครับ
ดูไบนั่นหรอ
เมืองพญามหานครชื่อเท่ดีว่ะ ตอบเลยดีไหมวะ
เอาเลย
ดูไบแน่นอน มันนอกมันนอกต้องอยู่หัวเมืองชั้นนอกแน่นอน
ดูไบดูไบ
ตอบเลยนะ
แต่ละทีมตอบอะไรกันบ้างครับ
ผมขอตอบเมืองพญามหานคร ใช่แล้วเว้ย
ข้าขอตอบว่าเมืองดูไบใช่ไหม
คำตอบที่ถูกต้องคือเมืองพญามหานครครับ จะให้ชมวิดีโอตัวอย่าง ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถถึงสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง นับได้ว่าเป็นช่วงที่มีการปฏิรูปการปกครองที่สำคัญ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพของอาณาจักรอยุธยาที่มีอาณาเขตขยายกว้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังจากอาณาจักรสุโขทัยถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2006 โดยการปฏิรูปครั้งนี้ได้มีการแบ่งการบริหารราชการส่วนกลางเป็นสองฝ่ายโดยมีอัครเสนาบดีเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ การปฏิรูปการปกครองสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ได้แบ่งส่วนการบริหารราชการเป็นสองส่วนคืออะไรบ้าง กอไก่สมุหกลาโหม สมุหนายก ขอไข่เสื้อเหลืองเสื้อแดงครับ30 วินาทีครับ
ว่า เฮ้ยเจ้า เสื้อเหลืองส่วนเจ้า เสื้อแดง เฮ้ย ตาบอดสี เฮ้ย ข้าว่า ตาบอดสีของข้า อาจจะช่วยให้ตอบถูกก็ได้นะตอบเลยตอบเลย
ขอไข่แน่นอน
แน่นอน
ข้าว่าต้องตอบสมุหกลาโหมและสมุหนายกแน่นอน
จริงเหรอสี
จริงสิ
ใช่สิ
เพราะปัจจุบันยังมีการใช้คำว่านายกกับกลาโหมอยู่เลย เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็ตีไปวันๆเพื่อทักษิณนั่นแหละ
ว่า
ถูกต้องเลยสิ
ว่าตามสีเนาะ
แน่นอน
สีเก่งเนาะ
เออ
สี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 
เวลา30 วินาที ขอให้ หัวหน้าทีมตอบคำถาม ทีมของคุณตอบว่า
ทีมของข้าขอตอบว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงใช่ไหมเสื้อเหลืองเสื้อแดงเฮ้ยตาบอดสี รู้แหละข้าจะตอบ
ข้าขอตอบว่า กอไก่สมุหกลาโหมและสมุหนายกใช่ไหม
ใช่
โอ้ยน่าเบื่อ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือสมุหนายกกับสมุหกลาโหมครับ
It's your fucking nightmare!
จะให้ชมวิดีโอตัวอย่าง กรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่สองแก่พม่าเมื่อพุทธศักราช 2310 หลังจากที่เคยเสียกรุงให้แก่พม่ามาแล้วในครั้งที่หนึ่งในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชแต่ในการเสียกรุงครั้งที่สองนี้สืบเนื่องมาจากยุคหลังๆกำลังไพร่พลของอยุธยาเว้นว่างจากการทำสงครามมาใหญ่มานาน ทำให้ขาดประสบการณ์ในการทำสงครามใหญ่ เมื่อพบสงครามใหญ่อย่างพม่า อาจทำให้ทัพอยุธยาเพลียงพล้ำได้ ประกอบกับพม่าเปลี่ยนยุทธศาสตร์การรบด้วยการโจมตีพร้อมกันทั้งเหนือใต้ และเตรียมกับการรบแบบยืดเยื้อทั้งฤดูแล้งและฤดูน้ำหลาก ทำให้อยุธยาพบกับสภาวะ ขาดแคลนอาหารและยุทโธปกรณ์ จนในที่สุดอยุธยา ก็ถูกกองทัพพม่าเข้ายึดได้ในพุทธศักราช 2310 ที่ 5 การสิ้นสุดอำนาจของอยุธยาครั้งที่หนึ่งข้อใดแสดงให้เห็นถึงการด้อยประสิทธิภาพในการทำสงคราม กอไก่ ขาดแคลนอาก้า AK47 ขอไข่ขาดแคลนกระสุนดินดำสำหรับทำปืนใหญ่ครับ30 วินาทีครับ
เฮ้ย ไปดูเรื่องบางระจันกันไหม
เออข้าเคยดูข้าซื้อแผ่นมาดูที่บ้านน่ะ
ร้านแมงป่องใช่ไหม
ใช่เลย
ว่าแต่ว่าที่ว่าอยุธยาไม่ยอมส่งดินดำมาทำปืนใหญ่ที่ว่าทำให้ค่ายมันแตกอะ
อ๋อข้าจำได้ ข้าเคยดูหลายครั้งเลยตอนที่หมู่บ้านบางจันสร้างปืนใหญ่เองก็แตกใช่ไหม
เอ้ยแตกในแตกนอกวะ ตอบข้อนี้แหละ เอาเลย เอาเลย
ข้าว่าต้องเป็น AK47 แน่นอน เพราะสมัยก่อนน่ะเขาเอา AK47 มาจากยุโรปใช่ไหม
ใช่
เออตอบ AK47 แน่นอน เพราะว่าพระต่างๆเนี่ยยังใช้ยิงหัวกันเลย
โอ้ headshot เลย
Double kill
แต่ละทีมตอบอะไรกันบ้างครับ
ข้าขอตอบ ขาดแคลนดินดำเพื่อมาทำปืนใหญ่ ใช่ไหม
ปืนใหญ่ไหม
ข้าขอตอบว่ากอไก่ ขาดแคลนอาก้าหรือ AK47 นั่นเองใช่ไหม
ใช่
ที่ต้องก็คือ ขาดดินดำไว้ทำปืนใหญ่ครับ สรุปคะแนนนะครับ ทีมที่1ได้ไป3คะแนนครับ และทีมที่2ได้ไป2คะแนนครับ ต่อไปจะเป็นคำถามข้อสุดท้ายครับคำถามข้อนี้จะเป็นคำถามปราบเซียนครับ สรรเพชญสมเด็จพระธรรมิกราชาธิราชรามาธิบดีบรมจักรพรรดิศรบลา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 ราชนีบุรีรมย์อุดมพระราชนิเวศมหาสถาน จากชื่อพระนามข้างต้นเป็นพระนามของผู้ที่ทำพระกรณียกิจอะไรครับ กอไก่ปราบดาภิเษกในสมัยปลายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขอไข่กู้เอกราชครั้งที่สองแต่ละทีมตอบว่าอะไรบ้างครับ
ทีมของผมขอตอบว่า ปราบดาภิเษกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ทีมของข้าขอตอบว่าข้อ2กู้เอกราชครั้งที่สอง เงียบ
พี่บ้องคือ การกู้เอกราชครั้งที่สองครับ นะครับ ทีมที่สองได้ไป3คะแนน ทีมที่หนึ่งก็ได้ไป3คะแนนนะครับ เอฟยู
It's your fucking nightmare!
สองทีมชนะด้วยกันทั้งคู่ ผมก็ไม่มีอะไรให้คุณ ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ